หนึ่ง
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาต่อกันเมื่อคราวที่แล้ว คราวที่แล้วนะคะนักเรียนเรียนเรื่องการผสมคำกับตัวอักษรสองตัว แล้วก็มีกฎให้หนึ่งข้อ กฎข้อที่หนึ่งที่คุณครูให้ไปก็คือมีตัวสะกดหนึ่งตัวสระออกเสียงสั้น ฉะนั้นเรามาต่อกันที่สระเสียงสั้นนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนักเรียนเรียนสระแอะไปแล้วด้วยตัว A นะคะ ตัว A สระแอะก็เป็นเสียงสั้น วันนี้เรามาขึ้นด้วยตัว E ตัว E เสียงสั้นก็คือสระเอะนั่นเอง สระเอะนะคะ วันนี้เราลองมาผสมคำกันดู ดูข้อที่หนึ่งนะคะ ตัว E ก็คือสระเอะ ตัว B ก็คือเสียง B ฉะนั้นนักเรียนจะได้ตัวสะกดก็คือตัวบอใบไม้ เวลาเรามาเขียนติดกันนะคะ มันก็จะเป็น eb eb ตัวสะกดนะคะ ข้างท้ายยังคงมีเสียง b อยู่เหมือนเดิมนะคะ เราไม่ทิ้งเสียง ต่อไปข้อที่ 2 ตัว e สระเอะ ตัว n เสียง n เสียง n เราก็ได้ตัวนอนหนูมาเป็นตัวสะกด ฉะนั้นตัวนี้นะคะจะอ่านว่า n n นะคะยังมีเสียง n อยู่ ต่อไปข้อที่ 3 ตัว e สระเอะ ตัว t เสียง t เสียง t ฉะนั้นเราได้ตัวทอทหารเป็นตัวสะกด ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า it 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 ต่อไปข้อที่ 4 ตัว e สระเอะ ตัว s เสียง s เราได้ตัวสอเสือนะคะ เป็นตัวสะกด ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า s s เห็นไหมคะจำได้ไหมคะ ตัว s พื้นฐานเป็นเสียงเสแต่ถ้าตัว s ไปอยู่ข้างหน้าจะเป็นเสียงสะ ตัว s อยู่ด้านหลังจะเป็นเสียง s ฉะนั้นตัวนี้จะต้องอ่านว่า s s นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 ตัว e สระเอะ ตัว d เสียง d ตัว d นะคะเสียง d เราได้ตัวดอเด็กมาเป็นตัวสะกด ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า ed ed นั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาขึ้นกันด้วยตัว I ตัว I ก็คือสระอินั่นเองนะคะ ดูข้อที่ 1 เลย I สระอิ B เสียง b ได้บอใบไม้นะคะ ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า ib ib ต่อไปข้อที่ 2 ตัว I สระอิ ตัว F เสียง f ได้ตัว for fun ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า eve eve ต่อไปข้อที่ 3 ตัว I สระอิ ตัว G ชื่อ G แต่เสียง G ชื่อ G เสียง G เราได้ตัวกอไก่นะคะ เป็นตัวสะกด ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า ig ig ยังคงมี g อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ตัว I สระอิ ตัว N เสียง N เราได้ตัวนอนหนูแล้ว ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า in in ต่อไปข้อที่ 5 ตัว I สระอิ ตัว M เสียง m ตัว M นะคะเสียง m เราได้ตัวมอม้า ฉะนั้นคำนี้จะต้องอ่านว่า im im นั่นเอง ต่อไปสระต่อไปนะคะ ตัว O ก็คือสระออก ตัว O นะคะคือสระออก อ่านดูข้อที่ 1 เลย O ออก B B เราได้ตัวใบไม้สะกดอีกแล้ว ฉะนั้นพอเขียนติดกันปั๊บ ob ob นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 ตัว O สระออก ตัว D เสียง d ได้ดอเด็กนะคะ ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า odd odd ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ตัว O สระออก ตัว F เสียง f F นะคะเสียง v ได้ตัว for fun ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า of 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 ต่อไปข้อที่ 4 ตัว O สระออก ตัว M เสียง m ตัว M เสียง m เราได้ตัวมอม้า ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า อม อม ไม่ออมเฉยๆนะ อม ต่อไปข้อที่ 5 ตัว O สระออก ตัว P เสียง p p เหมือนเป่ากบอะลูก p p ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า op op มีนิดนิดมีลมด้วย op ต่อไป สระตัวสุดท้ายของสระเสียงสั้นนะคะ ก็คือตัว U ตัว U ก็คือสระอะนั่นเอง มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัว U สระอะ ตัว B เสียงเบอ่เราได้ตัวสะกดเป็นตัวใบไม้ ฉะนั้นคำนี้ต้องอ่านว่า ob ob ต่อไปข้อที่ 2 ตัว U สระอะ ตัว S เสียงเสเราได้ตัวสอเสือมาเป็นตัวสะกดฉะนั้นคำนี้ก็เลยอ่านว่า us us เนื่องจากตัว s อยู่ด้านหลังนะคะ เสียง s คำนี้ก็ต้องอ่านว่า us ต่อไปข้อที่ 3 ตัว U สระอะ ตัว P เสียง p ตัว U สระอะ ตัว P เสียง p ฉะนั้นคำนี้อ่านว่า op op มีลมด้วยนะ ต่อไปข้อที่ 4 ตัว U สระอะ ตัว N เสียง N ฉะนั้นเราจะได้ตัวนอหนูเป็นตัวสะกด ฉะนั้นคำนี้อ่านว่า un un ต่อไปข้อที่ 5 ตัว U สระอะ ตัว T เสียงเทตัว T เสียงเทก็ได้ตัวทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะ ฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า at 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 ฉะนั้นนักเรียนลองสังเกตนะคะ ในแต่ละสระที่ว่ามาเนี่ย มันจะต่างกันตรงที่ตัวสะกด ฉะนั้นตัวสะกดของเขาเป็นเสียงอะไร เราก็ต้องออกเสียงแบบนั้นด้วย เราไม่ทิ้งเสียงนะคะ เราจะไม่อ่านแบบหายไปเลยเหมือนภาษาไทย ฉะนั้นภาษาของเราก็ไม่ได้เหมือนเขานะคะ ฉะนั้นเราก็พยายามฝึกให้ได้เหมือนเขา อันเนี้ยมันเป็นโอกาสดีที่นักเรียนจะได้ไปหัดอ่าน จะได้ผสมคำเป็นนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ